ตัวแบบต่อมานะครับ ตัวแบบที่ 3.5 อยู่หน้า 51 นะครับ ถ้าลองดูนะครับ ตัวแบบกระบวนการหรือ process model เอาง่ายๆเลยก็คือตัวแบบกระบวนการก็คือว่าเราจะดูนโยบายสาธารณะสักตัวหนึ่งเนี่ย เราจะดูว่ามันมีกระบวนการในการออกนโยบาย เป็นไปตามขั้นตอนดังต่อไปนี้หรือไม่ และแต่ในแต่ละขั้นตอนมันมีความสมเหตุสมผลหรือที่มาที่ไปของ ผู้มีอำนาจหน้าที่ในขั้นตอนนั้นว่ามาอย่างถูกต้องหรือไม่ นะครับ ดูแผนภาพที่ 3.6 ครับ ตัวแบบกระบวนการเขาจะบอกเลยว่า <coughs> นโยบายสาธารณะที่ดีครับต้องมีกระบวนการดังต่อไปนี้ 1 มีการระบุปัญหา ทีนี้เราก็ไปดูว่าระบุปัญหาเนี่ยระบุปัญหาโดยใครใครเป็นผู้รับผิดชอบในการ ได้มาซึ่งปัญหา การกำหนดทางเลือกนั้นมีการเขาเรียกว่าอะไรนะพิจารณาอย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ มีการกำหนดทางเลือกที่หลากหลายหรือเปล่า หรือว่าการออกนโยบายตัวนั้นๆมาเนี่ยมีการล็อกสเปคทางเลือกไว้อยู่แล้ว 3 ครับ กระบวนการที่ 3 เมื่อมีการกำหนดทางเลือกเสร็จแล้วปั๊บมีการให้ความเห็นชอบหรือเปล่า ผู้ให้ความเห็นชอบเนี่ยเป็นคณะกรรมการไหมหรือว่าเป็นตัวบุคคลที่มาจากการแต่งตั้งโดยไม่โปร่งใสหรือเปล่า พอให้ความเห็นชอบเสร็จปั๊บออกเป็นนโยบายนำนโยบายไปปฏิบัติ กระบวนการนำนโยบายไปปฏิบัติเป็นอย่างไร สมเหตุสมผลมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลหรือไม่ สุดท้ายตัวแบบกระบวนการบอกว่าตัวสุดท้ายคือการประเมินผล มีกระบวนการประเมินผลหรือไม่อย่างไร วิธีการประเมินผลเป็นแบบไหนยอมรับได้ในเชิงวิทยาศาสตร์หรือไม่นะครับ นี่คือตัวแบบกระบวนการการจะดูว่านโยบายสักตัวหนึ่งเนี่ยมันประสบความสำเร็จไหมเราดูว่ามีกระบวนการเป็นไปดังต่อไปนี้หรือไม่ แล้วแต่ในแต่ละขั้นตอนมีการ ดำเนินการอย่างถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าในประเทศที่ปกครองแบบประชาธิปไตยแล้วก็มีการเมืองดีนะครับ ตัวแบบกระบวนการนี่ก็คือจะเป็นตัวแบบที่ทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้นโยบายอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร ใครเป็นผู้มีความเกี่ยวข้องในการกำหนดขั้นตอนตรงนั้นนะครับ ทีนี้ ปัญหาของตัวแบบกระบวนการคืออะไร ปัญหาของตัวแบบกระบวนการคือ ถ้าในประเทศไหนออกแบบระบบราชการให้มีกระบวนการที่ซับซ้อน แล้วก็มันเยอะมากเสียจนการนำไปปฏิบัติ แล้วก็การเกิดผลกับประชาชนมันล่าช้า กระบวนการเหล่านั้นอาจจะเป็นตัวที่คอยฉุดความเจริญของประเทศก็ได้นะ ยกตัวอย่างคุณนึกตัวอย่างง่ายๆว่าคุณไปทำงานติดต่อในระบบราชการและขั้นตอนแม่งเยอะมากเลย เราก็จะพบว่าต้องกดบัตรคิวก่อนต้องมานั่งรอนะต้องนั่นนี่นู่นโลหลายสิ่งหลายอย่าง กว่าจะเสร็จกว่าจะทำได้แต่ละเรื่องมันบางครั้งบางทีขั้นตอนกระบวนการมันเยอะเกินไป ฉะนั้นไอ้ตัวแบบกระบวนการเนี่ยแต่ละประเทศอาจจะมีไม่เหมือนกัน แต่ละรัฐอาจจะมีไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางประเทศก็มีการปกครองส่วนภูมิภาค บางประเทศก็ไม่มี ไอตัวแบบกระบวนการยิ่งมีมากยิ่งซับซ้อนเหมือนรัฐราชการไทยเนี่ย มันจะยิ่งเป็นตัวที่ทำให้นโยบายนำไปปฏิบัติได้ล่าช้านะครับเอาเรื่องตัวอย่างง่ายๆตัวแบบกระบวนการเนี่ยอย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้าง มันก็มีเรื่องดีนะการจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าท่านอยู่ในแวดวงราชการเมื่อก่อนการจัดซื้อจัดจ้างมันจะง่ายกว่านี้คือมันไม่เชิงว่าง่ายหรอกแต่มันสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่านี้แต่มันถูกต้องนะถูกต้องตามระเบียบเลยกลายเป็นว่าในปัจจุบันการจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่ต้อง ทำอย่างตรงเป๊ะเหมือนคุณ สั่งซื้อปากกา5บาทคุณจะซื้อปากกา5บาท50ไม่ได้หรือ4บาท50นี่ก็ มีปัญหาละคือคุณต้องชี้แจงแล้วว่าตังทอนตอนกี่บาททอนจากไหนทำไมถึงไม่ได้ตามสเปค เยอะครับเอาง่ายๆเลยก็คือมีม้วนสายไฟอยู่ม้วนหนึ่งสั่งซื้ออันนี้จากประสบการณ์ผมนะสั่งซื้อมา5เมตร กระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยมันดีแต่ว่าด้วยความที่รัฐไทยมันเป็นรัฐราชการที่มุ่งเน้นกระบวนการยิ่งเยอะมันยิ่งรู้สึกถึงความโปร่งใสอ่ะเขาก็อัดความโปร่งใสเข้าไปเยอะๆเลยปรากฏว่า สายไฟยาว5เมตรเอาออกมากางนะครับตั้งแต่ต้นเลย กางจนสุดเลยแล้ววัดด้วยตลับเมตรว่าได้5เมตรไหมอันนั้นน่ะถามว่ากระบวนการมันถูกต้องตามหลักไหมมันถูกต้องแต่เมื่อมันเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นตัวที่ทำให้ความเจริญไม่ปรากฏเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นตัวแบบกระบวนการเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวมันเองมันเหมือนเป็นดาบสองคมถ้ากระบวนการมากไปมันก็ไม่ดีนะครับ ทีนี้ ในตัวแบบกระบวนการเนี่ยมันจะมีคำอธิบายอยู่แล้วนะฮะ5ตัว5ทั้ง5ขั้นตอนเลยนะครับ ตามไปศึกษาดูนะครับ ตัวแบบที่6ครับตัวแบบหลักเหตุผลนะครับอันนี้เข้าใจได้ง่ายเลยนะครับเขาบอกว่าฐานคติที่สำคัญของหลักเหตุผลต้องมีอยู่7ประการคือ1ต้องมุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดของสังคม ไม่มีการใช้นโยบายใดที่ต้นทุนสูงกว่าผลประโยชน์อ้าวอันนี้ชัดเจนฮะนโยบายเนี่ยออกมาแล้วต้องได้ประโยชน์มากกว่าต้นทุนถ้าหากว่าต้นทุนมันมากกว่าประโยชน์ที่ได้เขาเรียกว่าขาดทุนนะครับ3ในระหว่างทางเลือกตัดสินใจทั้งหมดที่มีอยู่ผู้ตัดสินใจควรเลือกนโยบายที่ให้ผลประโยชน์ต่อต้นทุนสูงสุดคือเลือกทางที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง4จะต้อง เข้าใจคุณค่าที่พึงปรารถนาของสังคมทั้งหมดแล้วรวมถึงการให้น้ำหนักของคุณค่าเหล่านั้นตีความง่ายๆก็คือว่าเข้าใจว่าสังคมเราเนี่ยมันมีอะไรเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องดำเนินการจัดการก่อนดังนั้นเรื่องของความสมเหตุสมผลอันดับแรกคือต้องประเมินสถานการณ์ประเมินปัญหาบริบททางสังคมให้ออกว่าเรื่องใดควรมาก่อนเรื่องใดควรมาหลังนะครับทีนี้ไอ้การประเมินเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติหรือฐานคติฐานคิดของผู้ประเมินด้วยนะครับอย่างที่บางทีผู้บริหารขาดมันสมองค่อนข้างจะไม่มีสติสัมปชัญญะและไม่มีสติปัญญาในการประเมินสถานการณ์ก็จะยกว่าเรื่องของฉันที่ฉันมองว่าสำคัญที่สุดมันต้องมาก่อนนโยบายหรือเงินทุนอะไรก็แล้วแต่มันต้องไปเรื่องของฉันก่อนทั้งที่ประชาชนอาจจะบอกว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับ 5ต้องเข้าใจทางเลือกนโยบายที่เป็นไปได้ทั้งหมด อันนี้คือต้องเป็นคนฉลาดแหละการจะออกนโยบายแก้ปัญหาอะไรอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าทางเลือกในการออกนโยบายมันมีหลายทาง อยากจะแก้ปัญหาน้ำท่วมไหมอยากจะแก้ปัญหาไฟฟ้าไหมมันมีหลายวิธีครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยบ้านคุณไม่มีไฟฟ้าว่ะแม่งต้องปักเสาอย่างเดียวเฮ้ยมันมีวิธีอื่นก็มีในการสร้างไฟฟ้าแถวนั้นมีเขื่อนไหมแถวนั้นหรือถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์ได้ไหมหรือระบบไหนว่ากันไปนะครับไม่ใช่แบบ AR AR กูจะปักเสาอย่างเดียวเลย มันก็ไม่ถูกเรื่องนะครับ6สามารถคำนวณไม่ใช่6จะต้องเข้าใจผลลัพธ์ของทางเลือกของนโยบายแต่ละทางเลือกเราพูดถึงทางเลือกนโยบายแล้วเนี่ยแต่ละทางเลือกจะต้องชัดเจนด้วยว่าถ้าฉันเลือกทางนี้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับ สามารถคำนวณสัดส่วนระหว่างผลประโยชน์และต้นทุนทางเลือกของนโยบายแต่ละทางเลือกอย่างชัดเจนไอ้ข้อนี้เราจึงต้องมีนักวิเคราะห์นโยบายและแผนไงเพราะว่านักวิเคราะห์นโยบายและแผนมีหน้าที่สำคัญในการวิเคราะห์ทางเลือกในการตัดสินใจออกนโยบายให้ผู้บริหารพร้อมทั้งวิเคราะห์ผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเลือกทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับ7ผู้ตัดสินนโยบายจะต้องพิจารณาเลือก อะไรนะ ทางเลือกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวผู้บริหารละนะครับถ้าเราใช้หลักเหตุผลในการบริหารประเทศในการออกนโยบายผู้บริหารจะต้องเลือกทางเลือกที่เขาจะสามารถสร้างประโยชน์ให้ประชาชนได้มากที่สุดซึ่งในหน้า52เนี่ยจะมีตัวแบบหลักเหตุผลอยู่ด้านล่างนะครับของเดวิดอิสตันเหมือนกันโออิสตันเขียนเยอะจังนะครับ มันคือ input เนี่ยแล้วมันก็ต้อง ช่องแรกคือด้านไหนล่ะด้านซ้ายสุดแล้วกัน ปัจจัยนำเข้าทรัพยากรทั้งหมดที่จำเป็นinput กำหนดและให้น้ำหนักกับเป้าหมายจริง เตรียมชุดของทางเลือกนโยบายที่สมบูรณ์กำหนดและให้น้ำหนักเกณฑ์ค่านิยมทรัพยากรทั้งหมดอย่างสมบูรณ์คือเราต้องมี Data เราต้องมีข้อมูลก่อนแล้วก็มาคำนวณว่าโดยต้นทุนที่มีเท่านี้เราจะให้ผลประโยชน์สูงสุดกับประชาชนได้อย่างไรมีกี่ทางเลือกแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ออกมาเป็นนโยบายนี่คือการใช้หลักเหตุผลแต่ถ้าเรามีผู้นำประเทศที่ไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ หลักเหตุผลมันก็ใช้ไม่ได้เอาคุณนึกง่ายๆแล้วกันประเทศไทยเราเนี่ยลองหานโยบายสักตัวที่คิดว่ามันออกมาโดยการใช้หลักเหตุผลน่ะในการออกนโยบายอ่ะคืออะไรอ่ะ มันก็อาจจะมีหลายตัวนะ มีเหตุมีผลแต่ไอ้คำว่าเหตุผลเนี่ยบางทีมันมีฐานที่ตั้งอยู่ก็คือว่าเหตุผลที่เอื้อต่อใครด้วยบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้เป็น ผลประโยชน์ลงสู่ประชาชนทั้งหมดแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจบนหลักการเหตุและผลเนี่ยต้องให้ประโยชน์แก่ประชาชนสูงสุดยกตัวอย่างเช่นโครงการรถคันแรกอะรถเท่าไหร่นะรถ 100,000 บาทรถอีโคคาร์มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับผมนะมันไม่สมเหตุสมผลต่อประชาชนแต่มันสมเหตุสมผลต่อนายทุนที่โดนน้ำท่วม ก็อาจจะเป็นเหตุผลของรัฐก็อาจจะเป็นรับผิดชอบหรือพยายามดึง ดึงนายทุนต่างชาติที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ให้อยู่ในประเทศไทยต่อไปเพื่อไม่ให้คนไทยประสบภาวะตกงานก็ได้มันก็ต้องไปศึกษาดูครับว่านโยบายนั้นน่ะมันมีเหตุผลอะไรหรือมันมีวาระซ่อนเร้นอะไรที่แฝงอยู่นะครับ เขาบอกว่า หน้า 53 นะครับอย่างไรก็ตามแนวคิดของตัวแบบนี้ยังปรากฏข้อบกพร่องและอุปสรรคในการดำเนินการอยู่หลายประการหนึ่ง ไม่มีผลประโยชน์ทางสังคมใดโดยส่วนรวมที่สามารถตกลงได้อย่างชัดเจน ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ของสังคมจริงๆมันคืออะไร อย่างเราอาจจะบอกว่าประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ของสังคมจริงๆคือกินหรูอยู่สบาย ขับรถเบนซ์ ได้เอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันคือประโยชน์ของคุณน่ะมันไม่ใช่ประโยชน์ของสังคมอ่ะฉะนั้นอันดับแรกต้องหาบริบทของสังคมนี้ให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วสังคมเราต้องการอะไรกันแน่บางคนบอกว่าอยากได้ไฟฟ้าแต่บางคนบอกอยากได้ประชาธิปไตยบางคนบอกอยากได้ เงินอะไรคือประโยชน์ของสังคมกันแน่แต่บางในขณะบางคนอาจจะมองข้ามไปตรงนั้นบอกว่าฉันอยากได้รัฐสวัสดิการที่ดีก็ได้นะครับ สองความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์และต้นทุนจำนวนมากไม่สามารถเปรียบเทียบหรือให้น้ำหนักได้ ความขัดแย้งที่มีน้ำหนักมากเขาเรียกนะความขัดแย้งที่มีมูลค่ามากเราเปรียบเทียบน้ำหนักไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเลือกซ้ายหรือขวามันก็ทำให้พังทั้งคู่อ่ะสังคมพังทั้งคู่ถ้าเราไม่ว่าจะเลือกซ้ายหรือขวาเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายคุณบอกว่า สมมติคุณเป็นนายกคนนี้คุณบอกแบน CP ยกเลิกเซเว่นหมด สมเหตุสมผลไหมขั้นแรกมันก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วมูลค่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นน่ะมันตีเป็นมูลค่าได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้โอ้ลองนึกภาพแล้วยกเลิกเซเว่นทั้งประเทศนะครับคนตกงานน่าจะหลักแสน นะครับซึ่งความเสียหายมันก็มีอยู่อ่ะการคิดเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างคิดยากอยู่เหมือนกันนะครับผู้กำหนดนโยบายขาดความมุ่งมั่นที่จะตัดสินใจโดยยืนอยู่บนประโยชน์ของสังคมอันนี้ชัดเลยนะครับ ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจทำไมเขาถึงเรียกว่าผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเพราะสุดท้ายแล้วผู้ไอ้คนคนนั้นน่ะที่มันมีอำนาจในการตัดสินใจที่มันอยู่บนจุดสูงสุดของการเมืองของสังคมมันน่ะมันต้องรับผิดชอบต่อผลทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นแล้วผู้มีอำนาจในการตัดสินใจควรจะเป็นผู้ที่มองการไกลมีวิสัยทัศน์มองการไกลไม่ใช่มองการใกล้ๆแบบ แก้ปัญหาโควิดเหรอกักตัว14-15 วันนี่คุณกักตัวเองได้ไหมล่ะเดี๋ยวโควิดก็หมดอะไรเงี้ยมัน เลอะเทอะมันเพ้อเจ้อไม่ใช่นะครับ4ผู้กำหนดนโยบายมิได้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของสังคม อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าตัวแบบนี้บอกว่า หลักเหตุผลที่ถูกต้องในการออกนโยบายคือการออก นโยบายเพื่อประโยชน์ของมวลชนแต่ถ้าผู้ออกกำหนดนโยบายผู้มีอำนาจไม่ได้คิดถึงประชาชนเป็นหลักนี่ก็เป็นอุปสรรคในการออกนโยบายเหมือนกัน นะครับ5 6 7 8นั้นเราไปอ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเช่นการลงทุนมีอุปสรรคมากมายที่ต้อง มีข้อมูลอีกเยอะขาดความสามารถในการคาดเดาไม่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนึงที่โดนหนักๆเลยคือว่า ผมไปดูโอลิมปิกจะจัดที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะเขาลงทุนไป400,000 ล้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ลงทุนไปเยอะอะเพื่อเตรียมรับโอลิมปิกอะ เขาก็คำนวณการออกนโยบายอยู่บนหลักเหตุผลนั่นแหละปรากฏโควิดเกิดจ้าปั้งก็ให้ลงทุนไปหลักล้านอะ หลักพันล้านมั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้เห็นแบบๆนะครับ เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่เราควบคุมไม่ได้อะบางครั้งบางทีเราตอนเราตัดสินใจมันตัดสินใจอย่างมีเหตุผลไปแล้วแต่พอมันตัดสินใจไปมันมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ นะครับฉะนั้นมันก็มีอุปสรรคของมันอยู่ในการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะ ลองดูนะครับ 3.7 นะครับตัวแบบส่วนเพิ่มนะครับอยู่หน้า53เหมือนเดิมก็คือว่า ตัวแบบส่วนเพิ่มนี่ง่ายๆเลยก็คือคิดอะไรไม่ออกเอาของเก่ามาบวกของตัวเองเพิ่มเข้าไป นะครับเนี่ยคือนโยบายสาธารณะในรูปแบบนี้นโยบายในรูปแบบนี้คือนโยบายอะไรคือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประเทศไทยเรามี การบริหารงานมาต่อเนื่องแล้วใช่ไหมยุคเก่าๆเขาก็จะมีนโยบายอะไรเขาก็ลากกันมาเขาก็มีกันมาบางอย่างมันไม่ดีก็ควรจะทำให้มันหายไปหรือปรับปรุงซะแต่ถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย แล้วควรดำรงอยู่เพียงแต่ปรับมันเพิ่มเท่านั้นก็จะเข้าสู่รูปแบบของตัวแบบส่วนเพิ่มครับ ก็คือว่าการออกนโยบายโดยไม่ได้พยายามล้างไพ่ใหม่แต่พยายามออกนโยบายโดยยึดโยงของเก่าที่มันดีอยู่แล้วแต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปหรือเพิ่มอะไรบางอย่าง option บางอย่างเข้าไปเพื่อให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งไอการออกนโยบายแบบนี้จะเป็นการออกนโยบายที่ดี ดียังไงหนึ่งมันเคยชินประชาชนเคยชินอยู่แล้วแล้วมันก็สามารถดำเนินต่อไปได้สองคือมันไม่ต้องมาวางรากฐานการออกนโยบายหรือการนำนโยบายไปปฏิบัติใหม่มันสามารถทำได้เลยยกตัวอย่างเช่นโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคของยุคทักษิณชินวัตรเนี่ยต้องมีบัตร30 บาท ต่อมาเป็นยุคของอภิสิทธิ์มั้งบอกว่าให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้ เห็นไหม มันเปลี่ยนแค่นี้เองแต่นโยบายยังอยู่เหมือนเดิม ต่อมาประยุทธ์บอกว่าเรามีนโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่ใช่30 บาทซะหน่อยนี่นโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามันเป็นของผม อะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือเพิ่มแบบไหนก็ไม่รู้กูก็งงเหมือนกันเขาไปพูดอยู่ที่อะไรองค์การสหประชาชาติแต่ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวท่านลองไปหาดูนะเดี๋ยวผมพยายามจะไปหามาแล้วก็แปะอยู่บนหน้าจอนี้ให้ท่านดูนะครับก็คือว่าแบบมันคือตัวแบบส่วนเพิ่มนั่นแหละพี่ไม่ได้คิดใหม่หรอกพี่แค่ไปเอาของเขามาที่มันดีอยู่แล้วแล้วพี่ก็มาแปะโลโก้พี่เข้าไปแล้วพี่ก็เพิ่ม option บางอย่างโดยสิ่งที่พี่ทำคือเปลี่ยนชื่อเจริญพรนะครับเจริญพรอลไม้ เนี่ย นี่คือตัวแบบส่วนเพิ่มครับมีอะไรอีกบ้างที่มันเป็นตัวแบบส่วนเพิ่มโครงการบ้านเอื้ออาทรมันดีไหมมันดีครับ อย่างยุคทักษิณทำพอยุคต่อมายุครัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ทำต่อก็มันดีอยู่แล้วไงก็เพิ่มเข้าไปสิเราอาจจะแบบเพิ่มกันศาสตร์ให้อันนึงเพิ่มรั้วบ้านให้อันนึงก็ได้หรือยังไงหรืออาจจะเพิ่ม เรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระมากขึ้นเรื่องของ option ต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่ปัญหาของตัวแบบส่วนเพิ่ม ในบางอย่างคือถ้าเกิดผู้บริหารชุดใหม่ไม่เข้าใจว่ารากฐานดั้งเดิมของนโยบายมันคืออะไรอ่ะ นโยบายตัวเดิมมันคืออะไรแล้วคุณมาเติมมันใหม่โดยที่แบบว่าอยากทำให้เป็นของกูอ่ะมันจะพัง อย่างเช่น OTOP กับ OTOP นวัตวิถีเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับนี่คือตัวแบบส่วนเพิ่มเลยคือแบบเพิ่มแล้วพังนะครับตัวแบบในการวิเคราะห์นโยบายสาธารณะตัวแบบสุดท้ายครับตัวแบบทฤษฎีเกมคือการออกนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นทฤษฎีเกมคือพูดง่ายๆนะ นโยบายที่ถูกออกมาเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเราต้องการกระทำการบางอย่างกับเหมือนเอางี้เหมือนคุณเล่นเกมอ่ะ เหมือนคุณเล่นเกมแล้วคุณต้องคาดเดาฝ่ายตรงข้ามว่าจะทำอะไรแล้วคุณออกนโยบายมาดักไว้ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ทำกันอย่างนี้นั่นก็แปลว่า นโยบายที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่บางครั้งมันไม่ได้ตอบโจทย์กับสภาพปัจจุบันแต่มันเป็นการออกมาเพื่อดักทางในอนาคตเช่น โควิด 2019 ที่อู่ฮั่นใช่ไหม WHO บอกว่าฉันจะส่ง นักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจจีนบอกกูไม่ให้เข้าเว้ย ไม่ให้เข้าไม่เท่าไหร่พี่แกไปลบ Data ฐานข้อมูลในสถาบันวิจัยทิ้งเลย นโยบายลบทิ้งแม่งให้หมดเลย เพราะมองว่าอะไรมองเป็นทฤษฎีเกมนะถ้ามันเข้ามามันต้องค้นหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวกูจะเกิดอะไรขึ้นกับกูก็ไม่รู้ฉะนั้นกูลบไปก่อนเลยเนี่ยนี่คือนโยบายอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องออกมาเป็นกฎหมายหรือออกมาเป็น ตัวที่มีต้องมีต้นทุนในการใช้งานนะครับในกรณีเนี่ย WHO ก็ต้องวางหมากต่อไปละอ๋อมึงลบเดี๋ยวต่อไปมึงต้องลบตรงไหนอีกเดี๋ยวกูจะแอบไปแฮกข้อมูลตรงนั้นไว้เนี่ยคือการมองคาดการล่วงหน้าว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรแล้วก็ออกนโยบายไว้อะนะครับอย่างเช่นของพี่ไทยเราเหรอ <coughs> อันนี้ไม่รู้ว่านี่ผมมโนนะ ก็คือสมัยที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกอะ สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามอะจอมพลป.อาจจะมองว่าทำไม่ให้มันขึ้นมากูแม่งต้องมีปัญหากับญี่ปุ่นแน่ๆทั้งที่เคยเป็นมิตรเป็นมิตรกันนะไทยกับญี่ปุ่นสมัยก่อนนะก็ให้มันขึ้นมาแล้วกันต่อไปจะได้มีปัญหาในขณะเดียวกันพวกเสรีไทยก็บอกว่าไอ้เชี่ยให้ขึ้นมาทำไงดีวะ ไม่มีปัญหาละงั้นกูเสรีไทยตั้งเสรีไทยสายอังกฤษกับอเมริกาเข้าไปพบสภาอเมริกาสภาอังกฤษเลยเพื่อ วางหมากไว้ว่าต่อไปไม่ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกูจะมีเสรีไทยไว้ดักในการไม่ให้ไทยเป็นประเทศผู้แพ้สงครามนี่คือการวางแผนดักกัน เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเล่นเกมอะนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า อย่างไรก็ตามในโลกของความเป็นจริงนี่โฟกัสเลยนะตัวแบบนี้ไม่สามารถใช้นำมาใช้ได้เพราะเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงแต่อาจใช้ได้ในกรณีของการทำสงครามหรือในเชิงธุรกิจแต่ในแง่ของการกำหนดนโยบายสาธารณะซึ่งต้องนำใช้เงินของรัฐบาลจึงไม่สามารถนำมาใช้ได้คือมันไม่ใช่อะไรที่มันจะออกนโยบายมาเพื่อดักหรือแก้ไขอะไรแบบที่มันมโนไปก่อนนะมึงคาดการณ์ถ้ามึงคาดการณ์ผิดแล้วมึงลงทุนไปแสนล้านใครรับผิดชอบ นะครับมันไม่ใช่สงครามอย่างเช่นสงครามนี่วางแผนไว้ว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งที่สองเหรอ ขึ้นกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรจะขึ้นหาดนอร์มังดีอะไรเงี้ยก็วางแผนล่วงหน้าไว้เลยเอ้ยแม่ง เราบุกทางนี้เราจะบุกทางไหนดีวางแผนล่วงหน้าไว้นะครับแต่ถ้าเป็นนโยบายสาธารณะที่ส่งผลต่อประชาชนอย่างเช่นเฮ้ยแม่งเดี๋ยวทักษิณกลับมาทำไงดีวะ ตีรั้วแม่งเป็นแบบรั้วแบบ Attack on Titan อะกำแพงวอลมาเรียรอบประเทศไทยเลยแม่งกลับมากูดักไว้ก่อนเลยเครื่องบินแม่งก็บินผ่านประเทศไทยไม่ได้ อันนี้มันเพ้อเจ้อมันทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้ต้นทุนของรัฐนะครับแต่จริงๆแล้วทำกำแพงเหมือน Attack on Titan ไม่ได้ก็ทำกำแพงกั้น ก็บอกกูละท้อใจ คนต่างด้าวอะที่แบบว่าข้ามแม่น้ำมาก็ข้ามประเทศได้แล้วเอาโควิดมามึงกั้นตรงนี้มึงทำได้นะมึงไม่ต้องแบบ ทำอะไรเว่อร์ๆแบบนั้นก็ได้นะครับ ท้อแท้เหลือเกินกับประเทศไทยนะครับกับรัฐบาลไทยนะ นี่คือตัวแบบทั้ง8ตัวแบบนะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก็คือว่ามันเหมือนคุณมีแว่นอยู่8อันคุณจะมองการออกนโยบายของรัฐบาลนั้นๆผ่านตัวแบบไหน คุณก็จะเจอข้อมูล ในแต่ละตัวแบบที่คุณมองลงไปนะครับถ้าเรามองพยายามใส่แว่นเรื่องความสมเหตุสมผลมองนโยบายของรัฐนี้ของประเทศนี้ ก็จะมองเห็นแต่ความสมเหตุสมผลถ้าเรามองใส่แว่นเรื่องของชนชั้นนำในการมองนโยบายของประเทศนี้เราก็อาจจะเห็นการออกนโยบายโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงชนชั้นล่างถ้าเรามองถึง แว่นที่ชื่อนโยบายส่วนเพิ่มเรามองไปเราก็จะมองเห็นนโยบายแต่ละนโยบายว่ามันมีรากฐานมายังไงและมันเพิ่มเติมตรงไหนอย่างไรฉะนั้นแล้วท่านสามารถใช้แว่นตัวนี้8ตัวเนี่ยในการมองนโยบายท่านสามารถใช้แว่นตัวไหนมองก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งเลยเราถนัดตัวไหนนะครับพยายามมองนโยบายในประเทศผ่านตัวแบบนั้นไปก่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ